สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับ Two Portion Waxing Channel นะคะ คลิปนี้ก็จะมาเป็นการสาธิตวิธีการแว็กขนด้วยแว็กร้อนแบบ Strip Wax นะคะ แต่ว่าครั้งนี้ที่เราจะทำเนี่ยจะเป็น Strip Wax แบบ Speed Wax นะคะ ก็คือตัวนี้นี่เอง อันเนี้ยก็คือที่บอกกันไปในคลิปที่แล้วนะคะว่ารอบเนี้ยเราจะมาทำการแว็กร้อนแบบใช้กระดาษดึงด้วยแว็กอีกแบบหนึ่งนะคะ จะเห็นได้ว่าขนข้างเนี่ยหายไปแล้วเพราะว่าวิดีโอก่อนหน้าเนี่ยค่ะ เราได้ทำการแว็กร้อนแบบ Strip Wax แต่ว่าจะเป็นแว็กอีกตัวหนึ่งไปนะคะ มาครั้งนี้เราก็เลยจะมาสาธิตข้างนี้นะคะ อีกแบบหนึ่งให้ดู Strip Wax เนี่ยก็คือจะเหมาะสำหรับบริเวณกว้างนะคะ เช่นขาแขน หลังหน้าอก เป็นต้นนะคะ ตัว Speed Wax เนี่ยมีข้อดียังไง ก็จะมีจุดเด่นอยู่ สอง จุดหลักๆนะคะ ก็คือเวลาที่เราป้ายแว็กลงไปบนผิวค่ะ แว็กจะไม่แห้งทันทีนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะประกอบด้วยปริมาณของกรดซาลิไซลิกนะคะ พอเหมาะสำหรับการป้องกันการแตกของตุ่มสิว แล้วก็การทำแบบ Speed Wax เนี่ยก็จะช่วยประหยัดเวลาในการแว็กด้วยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะเช็ดทำความสะอาดผิวก่อนด้วย Pre-Wax Cleanser นะคะ ตัวนี้ก็จะเช็ดให้ทั่วบริเวณที่จะทำการแว็กนะคะ แบบนี้นะคะ ปกติแว็กครึ่งขาเราก็จะแว็กจนถึงหัวเข่านะคะ เราก็จะทำการเช็ดขาให้ทั่วบริเวณก่อน Cleanser เนี่ยก็เหมือนช่วยทำความสะอาดผิวก่อนแว็ก แล้วก็อีกคุณสมบัติหนึ่งก็คือเหมือนจะช่วยปกป้องผิวอะค่ะ เวลาทำการแว็ก เพราะว่าแว็กจะได้ไม่ลงไปที่ผิวโดยตรงอะค่ะ แว็กจะได้จับกับเส้นขนแล้วก็ดึงออกมานะคะ ตอนนี้นะคะก็จะมาถึงขั้นตอนการป้าย Speed Wax แล้วนะคะ Speed Wax ก็คือเราสามารถดึงผิวอย่างนี้ได้เลย แล้วก็ป้ายลงมาตามแนวขนนะคะ แบบนี้ ก็จะรวดเร็วนะคะ ไม่ต้องตักแว็กจากหม้อมาป้ายก็คือ สามารถกลิ้งไปทั่วบริเวณได้เลยนะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เราก็ปาดแว็กเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะเห็นได้ว่ารวดเร็วกว่าอีกแบบหนึ่งนะคะ นี่ก็จะมาถึงขั้นตอนดึงนะคะ Strip Wax คือการแว็กแบบใช้กระดาษหรือผ้าในการดึงก็คือจะเป็นตัวนี้นะคะ การดึงออกเราก็จะดึงย้อนขนเหมือนเดิมนะคะ อันนี้นะคะแว็กทุกแว็กอะค่ะ แว็กร้อนเนี่ยก็จะเป็นการแว็กขนที่ ขจัดพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วออกมาด้วย เพราะฉะนั้นจะเห็นได้เลยว่าบริเวณที่แว็กกับยังไม่แว็กเนี่ยสีผิวจะต่างกัน เพราะว่า อย่างเนี้ยค่ะ ดึงแว็กออกมาแล้วเราก็จะเห็นคราบดำๆติดมาจากตัวแว็กฟ้าๆใสๆเมื่อกี้ค่ะ อันนี้ก็คือจะขจัดพวกสิ่งสกปรกออกมาด้วยนะคะ ปกติถ้าใครที่ไปสครับผิวบ่อยๆอะค่ะ เหมือนกับขจัดพวกเซลล์ผิวที่ตายแล้วเนี่ย การแว็กก็คือจะเป็นการเหมือน ขัดผิวอีกแบบหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะก็คือเสร็จเรียบร้อยแล้วเห็นไหมคะว่า Speed Wax สมชื่อเลยก็คือใช้เวลาไม่ถึง สอง นาที เทียบกับคลิปก่อนหน้านี้ที่เราทำการแว็กอีกแบบนึงอะค่ะ นี่นะคะก็คือขนออกมา หมดแล้วนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนกัน สมมติว่าเราแว็กเสร็จแล้วค่ะ ก็คือ สมมติอันนี้แว็กเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้งหัวเข่าแล้วก็ด้านหลังด้วย เราก็จะกลับมาเช็ดทำความสะอาดผิวลูกค้าค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพวกขจัด พวก คราบแว็กที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่นะคะ แล้วก็พอเช็ดทำความสะอาดเรียบร้อย ก็ จะบำรุงผิวด้วยครีม ทาหลังแว็ก ตัวนี้ก็จะช่วยปลอบประโลมผิวหลังแว็กนะคะ ช่วยให้ลูกค้าบางท่านอาจจะรู้สึก เจ็บนิดหน่อย พอทาตัวนี้ลงไปก็จะรู้สึกแบบผ่อนคลาย ผิวก็จะรู้สึกผ่อนคลายมากขึ้นนะคะ ค่ะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้จักมากขึ้นแล้วนะคะว่า Speed Wax เนี่ยเป็นยังไง ก็คือจะเป็นแท่งแบบนี้นะคะ เวลามาทำเราก็จะป้ายป้ายป้ายลงในขาลูกค้าแล้วก็ดึงออก ตัวนี้จะใช้เวลาน้อยกว่า สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม Two Portion Waxing Channel ของเรานะคะ ก็อย่าลืมกด Subscribe กันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ